ขอให้นักเรียนทุกคนประกาศเจตนารมณ์สภานักเรียนโรงเรียนบ้านหัวหนองสังฆวิทยาตามข้าพเจ้า 1. เราจะส่งเสริมให้เด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก
เราจะส่งเสริมให้เด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก
2. เราจะส่งเสริมการมีจิตอาสา
เราจะส่งเสริมการมีจิตอาสา
เพื่อสร้างสังคมแห่งความสุข
เพื่อสร้างสังคมแห่งความสุข
3. เราจะส่งเสริมให้เด็กไทย
เราจะส่งเสริมให้เด็กไทย
รู้ทันก่อนแบ่งปันข่าวปลอม
รู้ทันก่อนแบ่งปันข่าวปลอม
4. เราจะส่งเสริมแนวทางป้องกันความรุนแรง
เราจะส่งเสริมแนวทางการป้องกันความรุนแรง
จากการบูลลี่
จากการบูลลี่
สภา
นักเรียนโรงเรียนบ้านหัวหนองสังฆวิทยา ก้าวไกล เด็กไทยพัฒนา